อุ๋งอิ๋งประกาศข่าวดี พี่น้องคะข่อยเปิดไปไสข่อยกะพ้อนะคะ พี่น้อง ข่าวดีที่ว่านี่ เป็นข่าวดีที่หลายๆคนรอคอยหรือเปล่านะคะ พี่น้อง พี่น้องคะ เป็นแฮชแท็กในโลกโซเชียลตอนนี้ เป็นแฮชแท็กที่มาแรงมากเลยนะคะ นั่นก็คือนะคะพี่น้อง ข่าวของคุณพ่อของเฮานะคะเฮารอคอยมานานแล้วนะคะ พี่น้อง รอมาหลายปีซะเหลือเกินนะคะ พี่น้องคะ สิบเจ็ด ปีที่รอคอยนะคะ พี่น้องแฮชแท็กคุณทักษิณคุณพ่อทักษิณของเฮานะคะ พี่น้องพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะ หลังจากที่คุณอุ๋งอิ๋งลูกสาวของเพิ่นนะคะ พี่น้องได้ประกาศว่าคุณพ่อเตรียมตัวเดินทางกลับประเทศไทยในรอบ สิบเจ็ด ปีเฮามาฟังเนื้อข่าวเบิงนะคะว่าเป็นแนวใดนะคะ พี่น้องกลับไทย สิบ สิงหาคมนี้ เร็วๆนี้พี่น้องใกล้แล้วนะคะ อีกบ่กี่มื้อนี้แล้วนะคะ พี่น้อง โดยนะคะพี่น้อง คุณอุ๋งอิ๋งนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนะคะ พี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ภาพ พร้อมกับคุณทักษิณคุณพ่อทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยของเฮานะคะ เนื่องในนะคะ พี่น้องวันเกิดของเพิ่นวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ พี่น้อง โดยเพิ่นได้โพสต์ข้อความระบุไว้ว่า ยี่สิบหก กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญของลูกเสมอ แต่ปีนี้ลูกยังบ่อยากเชื่อตัวเองในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์ เพิ่นว่านะคะ พ่อจะกลับมาแล้ว วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ที่สนามบินดอนเมือง นั่งเครื่องมาลงดอนเมืองเลยพี่น้องเด้อ นั่งเครื่องมาลงดอนเมือง สิบ สิงหาคมนี้นะคะ พี่น้องสำหรับคุณพ่อของเพิ่นนะคะ โอเคนะคะพี่น้อง นี่ก็เป็นข่าวดีที่นำมาแจ้งข่าวสารเพราะว่าหน้าฟีดเต็มไปเบิดเลยนะคะพี่น้อง แฮชแท็กพุ่งติดเทรนด์เลย สิบ สิงหาคมนี้กลับไทยแน่นอน สวัสดีค่ะ